เฮ้ยเธออยู่ตรงนี้ ไบระวัง
อันตราย
เฮ้ยเฮ้ยคู่ต่อสู้ของพวกแกอยู่ที่นี่
ไอ้พวกบ้าเอ้ย
รีบจบการต่อสู้ได้แล้วไวโอเลตกำลังตกอยู่ในอันตราย
อืม
สายตาที่แน่วแน่สีหน้าที่มุ่งมั่น perfect perfect จริงๆ ฮ่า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 
แผลหายไปแล้ว
เฮ้ยแย่จังหักซะแล้ว
ตอนนี้แหละ
อืม
ซ่อมแล้วเรียบร้อยงั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า
สองคนนี้คือใครแล้วใครส่งพวกมันมา เป้าหมายของพวกมันคือไวโอเลตหรือว่า รอเดี๋ยวก่อนพิธีการใช่แล้วทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันได้แล้วลอริออนใช้ไวโอเลตเป็นกุญแจเปิดพิธีการเรียกปีศาจสีขาวมังกรแห่งแสงนั่นถึงได้ปรากฏตัว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ทั้งสองไม่สิอำนาจที่อยู่เบื้องหลังทั้งสองมีเป้าหมายเดียวกันกับลอริออน ไม่สิผู้หญิงนั่นไม่ได้สนใจลอริออนเลยด้วยซ้ำถึงแม้ลอริออนก็ไม่รู้เป้าหมายที่แท้จริงของพวกมัน แต่ตอนนี้พิธีการเสร็จแล้วทำไมพวกมันไม่มาหาไวโอเลตล่ะหรือว่าแผนการของพวกมันยังไม่จบ แต่ยังไงก็ตามฉันจะห้ามไม่ให้พวกมันเอาตัวไวโอเลตไปเด็ดขาดฉันจะไม่ให้เธอบาดเจ็บอีกแล้ว ห้ามแม้แต่จะไปไหน ขอโทษนะต่อจากนี้อาจจะรู้สึกไม่สบายหน่อยๆอดทนหน่อยนะ ฉันจะพาเธอ ไปจากที่นี่ เอ๊ะโดนหรือยัง อะไรกัน ทิ้งเธอไว้ที่นี่ ฝันไปเถอะ
ช้าเกินไปยังไงล่ะ ไม่มีแรงจะหนีหรอ แบบนี้ไม่สนุกล่ะ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไป
บ้าจริง
หรือก่อนหน้านี้เจ้านี่ซ่อนความสามารถที่แท้จริงเหรอ
เฮ้ย แย่แล้ว
จบเกม
อเลน บัตเตอร์ไฟ ไบระวังหลัง ไวโอเลตปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะ
อย่าขยับ
เฮ้อไบไวโอเลต
เปล่าประโยชน์ ถ้าไม่อยากทรมานก็อยู่นิ่งๆ
ภารกิจสำเร็จ
อะไรเนี่ย สุดท้ายแกก็ได้นั่งอยู่คนเดียว ท่านผู้นั้นพูดถึงเธอบ่อยครั้งจนน่าอิจฉา แต่ดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนี่
ไวโอเลต
ไอ้บ้าเอ้ยขยับไม่ได้
ยังดี ยังหายใจอยู่
ไปไกลๆอย่าแตะต้องตัวเธอนะฉันจะไม่ปล่อยแกไว้แน่พลังมันกำลังรวมตัวกัน ยา
ยังเหลือแรงอีกเหรอ แต่ถ้าปล่อยต่อไปน่าจะคุมไม่อยู่แล้ว
อันตรายระวังนะ
จะใช้ skill นั่นเหรอ แย่จังผลงานศิลปะอัน perfect ของฉัน
ยาเขี้ยวหมาป่าปล่อยพลัง
อะไรกัน
นี่มันกลิ่นนี้มัน
ตัวอักษรนี่มัน หรือว่าจะเป็น แย่แล้ว กลิ่นนี่มัน
ดูนั่นสิ มีคนอยู่ในแสง
The Temple of Light ปีกแห่งความบริสุทธิ์ลอเรลรอเรลปรากฏตัวจากกลางอากาศพวกบัตเตอร์ไฟจะสามารถเอาตัวรอดได้หรือไม่ติดตามตอนต่อไปคิดจะอ่านการ์ตูนมาที่ wecomic มีการ์ตูนสนุกๆรอคุณอยู่มากมายสามารถสมัครและเข้ามาอ่านได้ที่ wecomic